ประชาธิปไตยนับเป็นการปกครองรูปแบบหนึ่งที่การบริหารอำนาจรัฐนั้นได้มาจากเสียงข้างมากของพลเมือง ผู้ซึ่งเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย ทั้งนี้ทั้งนั้นพลเมืองเองสามารถใช้อำนาจนั้นด้วยตนเอง หรืออีกหนึ่งวิธีคือใช้อำนาจผ่านผู้แทน และแม้ว่าประเทศไทยจะมีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขมาเป็นระยะเวลาเกือบ 90 ปี ซึ่งจากเวลาที่ยาวนานนี้ สะท้อนให้เห็นว่าสังคมไทยได้ผ่านประสบการณ์การเรียนรู้ประชาธิปไตยมาอย่างต่อเนื่องในทุกมิติจึงน่าจะมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับประชาธิปไตยเป็นอย่างดี แต่จากหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยังคงแสดงให้เห็นถึงความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับประชาธิปไตยของคนในสังคมไทยที่ดูจะเป็นไปคนละทิศคนละทางอาทิเช่น กลุ่มคนบางส่วนรักสิทธิเสรีภาพของตนเอง โดยละเลยการเคารพสิทธิเสรีภาพผู้อื่น จนนำมาสู่ความขัดแย้ง ความแตกแยกที่ต่างฝ่ายต่างก็ถือว่าตนเป็นประชาธิปไตย อีกฝ่ายไม่เป็นประชาธิปไตยเป็นต้น จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่พลเมืองต้องดำเนินวิถีประชาธิปไตยภายใต้หลักการเดียวกัน ซึ่งการที่ระบอบประชาธิปไตยจะมีความเข้มแข็งมั่นคง ไม่ล้มลุกคลุกคลาน หรือสะดุดหยุดลงนั้นจำเป็นต้องมีหลักยึดและหลักยึดเหล่านี้ เราจะไม่เห็นในระบอบการปกครองรูปแบบอื่นๆ จะเห็นได้เพียงในระบอบประชาธิปไตยเท่านั้น ซึ่งประกอบด้วยหลัก 6 ประการสำคัญ คือ หลักที่ 1 หลักอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชน เพื่อแสดงว่าอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศเป็นของประชาชน โดยประชาชนและเพื่อประชาชนอย่างแท้จริง ด้วยการมีรัฐบาลที่เป็นตัวแทนของประชาชนที่จะขึ้นมาบริหารประเทศ เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนทุกคนที่ได้มอบอำนาจสูงสุดนั้นให้ หลักที่ 2 หลักสิทธิและเสรีภาพ โดยสิทธิหมายถึงประโยชน์ใดๆ ที่คนทุกคนภายใต้รัฐธรรมนูญพึงได้รับ โดยที่กฎหมายให้การรับรองและคุ้มครองไว้อย่างเสมอภาคและเท่าเทียมกัน เสรีภาพจะหมายถึงพฤติกรรมในการแสดงออก ซึ่งจะทำหรือไม่ทำก็ได้ โดยไม่มีการบังคับ แต่การแสดงออกที่เกิดขึ้นนั้นจะต้องไม่ไปกระทบเสรีภาพของผู้อื่น และมีกฎหมายให้การรับรองคุ้มครองเสรีภาพนั้นด้วย รวมถึงต้องไม่ขัดต่อศีลธรรมอันดีของสังคม และต้องไม่ลืมว่าเมื่อมีสิทธิ์ย่อมต้องมีหน้าที่ และเมื่อมีเสรีภาพย่อมต้องมีความรับผิดชอบ หลักที่ 3 หลักความเสมอภาค ความเสมอภาค ภายใต้ระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตยนั้น หมายถึง ความเสมอภาคในโอกาสของทุกคนที่ต้องได้รับอย่างเท่าเทียมกัน แม้แตกต่างกันในเรื่องฐานะ ความเชื่อ สภาพร่างกาย หรือเพศ เป็นต้น ทุกคนต่างต้องได้รับโอกาสอย่างเสมอภาคเท่าเทียม ไม่มีการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรม ซึ่งรัฐจะต้องจัดสรรมาตรการพิเศษเพื่อขยายโอกาสให้ทั่วถึงอย่างเท่าเทียมกัน เพื่อให้ผู้ที่ด้อยโอกาสได้เข้าถึงสวัสดิการของรัฐ อย่างเช่นคนปกติทั่วไป หลักที่ 4 หลักภราดรภาพ คือหลักการว่ามนุษย์เราทุกคนล้วนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน มีน้ำใจไมตรีต่อกันฉันพี่น้อง ไม่ใช้ความรุนแรง มีความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน หากทุกคนในสังคมคงไว้ซึ่งหลักภราดรภาพในหัวใจแล้วนั้น สังคมก็จะร่มเย็นเป็นสุข หลักที่ 5 หลักเหตุผล ซึ่งหมายถึงการใช้เหตุผลมาเป็นพื้นฐานในการตัดสินใจ โดยต้องรับฟังความเห็นของคนทุกคน แม้แต่ละคนอาจจะมีความเห็นที่แตกต่างกัน แต่เมื่อคราวที่ต้องหาข้อสรุป หรือตัดสินใจเลือกเหตุผลที่ดีที่สุด เราจึงใช้วิธีการออกเสียง ว่าเสียงส่วนใหญ่นั้นเห็นชอบในเหตุผลของใครก็จะถือปฏิบัติตามนั้น หลักประชาธิปไตยจึงเป็นการรับฟังเหตุผลมากกว่าการใช้เสียงข้างมาก ซึ่งเป็นเพียงวิธีการตัดสินเท่านั้นไม่ใช่หลักการ และสุดท้ายหลักที่ 6 หลักนิติธรรม หลักนี้มีไว้เพื่อเป็นหลักประกัน ไม่ให้ผู้มีอำนาจนั้นใช้อำนาจตามอำเภอใจ โดยขาดความชอบธรรม โดยการปกครองด้วยการใช้กฎหมายที่เป็นธรรม เป็นหลักในการปกครองประเทศ ประชาชนทุกคนล้วนต้องอยู่ภายใต้บังคับกฎหมายเดียวกัน ไม่มีการเลือกปฏิบัติ ไม่มีการเลือกใช้กฎหมาย กับคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งโดยเฉพาะ ไม่มีการปฏิบัติแบบสองมาตรฐาน และทั้งหมดนี้ก็คือหลักประชาธิปไตยทั้ง 6 หลัก เป็นหลักการสำคัญที่ช่วยยึดโยง ค้ำยัน ให้ประชาธิปไตยคงอยู่ได้อย่างแข็งแรง ซึ่งแน่นอนว่าหากประชาชนพลเมืองนั้นมีความเข้าใจในหลักประชาธิปไตยสอดคล้องตรงกัน ยึดในหลักการเดียวกันแล้ว ก็จะไม่มีการขัดแย้งโจมตีกัน ว่าใครเป็นประชาธิปไตย ใครไม่เป็นประชาธิปไตย สังคมก็จะเกิดความสามัคคี รักใคร่ปรองดองกัน ระบอบประชาธิปไตยก็จะเจริญเติบโตแข็งแรงและมั่นคง อยู่คู่กับประเทศไทยเราสืบไป